สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับชุด pickguard นะครับของแบรนด์ Umeda นะครับจากทางร้าน Music Plant ที่ส่งมาทดสอบในวันนี้นะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่น M01 นะครับ Modern Alnico นะครับเรียกว่าเป็น pickguard พร้อมใช้งานนะครับที่มี pickup single coil 3ตัวนะครับมี selector 5ทางนะครับมี pot 3ตัวที่ต่อเป็น1 volume 2โทนนะครับตามมาตรฐานทั่วไปของ Guitar Strat นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นการต่อวงจรพร้อมใช้งานนะครับ ปิกอัพ3ตัวเนี่ยถูกต่อเข้ามาที่ตัว selector แล้วก็ตัว pot นะครับแล้วก็ pot เนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อวงจรกันเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปต่อวงจรใหม่นะครับทำให้เราสามารถนำไปติดตั้งบนกีตาร์แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคของมันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นจากส่วนสำคัญนะครับก็คือเรื่องของปิกอัพนะครับตรงนี้นะครับเป็นปิกอัพ single coil นะครับที่เป็นแม่เหล็ก Alnico นะครับ นะฮะ3ตัวเลยนะครับซึ่งชื่อรุ่นเนี่ยเป็น Modern Alnico นะครับแต่ว่าเรียกว่า output ของมันเนี่ยอยู่ในโซนที่เป็นเรียกว่า Vintage output แล้วกันนะครับก็คือตัว neck กับตัว middle นะครับจะมี output อยู่ที่ 6K นะครับส่วนตัว bridge นะครับจะมี output อยู่ที่ 6.4K นะครับ เหตุผลที่ต้องทำตัว bridge ให้มันแรงกว่านะครับเพราะว่าตามธรรมชาตินะครับของกีตาร์เนี่ยนะครับบริเวณตัว bridge เนี่ยมันจะรับแรงสั่นนะครับหรือว่ารับเสียงได้ค่อนข้างเบากว่านะครับตำแหน่งอื่นๆนะครับเขาเลยต้องมีการชดเชยนะครับตัว bridge ให้มันดังกว่านะหรือว่ามี output ที่มันมากกว่านะครับเพื่อชดเชยปัญหาเรื่องของตัว bridge มัน drop นะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของสเปคของ Pickup นะครับแล้วก็ตัวแม่เหล็กนะครับจะเป็นแม่เหล็ก Alnico 5 นะครับแล้วก็จะเป็นฐานนะครับ bobbin ที่เป็นพลาสติกนะครับสีดำนะครับผมสายไฟนะครับจะเป็นสายไฟสีดำแดงนะครับ hot เป็นสีแดงนะครับส่วนกลางเป็นสีดำนะครับสเปคของสายไฟนะครับก็จะเป็นสายไฟเบอร์ 22 NWG นะครับตามมาตรฐานทั่วไปของกีตาร์ USA นะครับรวมไปถึงสายไฟที่ใช้ในวงจรนะครับก็จะเป็นสายไฟประเภทเดียวกันนะครับส่วนตัว pot นะครับ3ตัวก็จะเป็น pot ขนาดใหญ่หรือว่า pot full size นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะครับเพราะว่ากีตาร์ที่แบบ คุณภาพดีเนี่ยเขาจะใช้ตัว pot ที่เป็น pot full size หรือว่า pot ไซส์ใหญ่นะครับต่างจากพวกกีตาร์ low cost นะครับที่จะชอบใช้ pot แบบไซส์เล็กๆมานะครับ ซึ่งมาตรฐานมันก็จะเป็นมาตรฐานที่เรียกว่าสูงกว่านะครับแล้วก็ตัวแกนนะครับแกน pot จะเป็นแกนทองเหลืองนะครับ นะฮะ ก็คือคุณภาพมาตรฐานเนี่ย มันก็เรียกว่าดูดีกว่าพวกแบบ pot ธรรมดาที่ติดมากับกีตาร์นะครับอย่างพวก pot CDS นะครับเราก็เห็นว่าแกนเนี่ยมันเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็จะเป็น pot full size ที่ตัวใหญ่แล้วก็จะมีการแบบทำก้นบุ๋มๆนะครับจำลองพวกแบบอารมณ์ของพวก pot vintage นะครับทำให้หน้าตามันดูดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งก็จะเป็นตัวของ selector นะครับ ตัวนี้เป็น selector 5 ทางที่เป็นแบบ standard นะครับก็คือเป็นแบบพวกกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่ใส่ในพวกกีตาร์ low cost นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมลองใช้งานดูนะครับ สังเกตว่ามันจะ smooth มากๆนะครับคือค่อนข้างนิ่มนะฮะ ปกตินะครับที่ผมชอบเปลี่ยนนะครับส่วนของ selector นะครับในกีตาร์อื่นๆที่เคยทำคลิปลงในช่องนะเพราะว่า selector ทั่วๆไปครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ มันจะค่อนข้างฝืดนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำมาค่อนข้างนิ่มนะฮะสังเกตว่าผมใช้นิ้วเนี่ยผลักเบาๆนะครับมันก็ไปแล้วนะครับ ทำให้ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับเพราะเอาจริงๆนะครับผมเองก็ไม่สามารถแยกแยะเสียงของ selector ได้นะครับว่า selector เกรดดีราคาแพงเนี่ยเสียงมันดีกว่า selector ธรรมดายังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องของความ smooth นะครับในการใช้งานที่มันต่างกันนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามัน smooth มากๆนะครับตัวนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับและส่วนงานอื่นๆนะครับที่เป็นเรื่องของพลาสติกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเกรดค่อนข้างดีเลยนะครับผม ตัว pickguard เนี่ยก็จะเป็น white pearl หรือว่ามุกขาวนะครับจริงๆเนี่ยเขามีสีให้เลือกนะครับมีสีดำนะครับมีสีเป็นกระแดงหรือว่า tortoise shell นะครับแล้วก็มีสีขาวนะครับผมและสุดท้ายจะเป็นสี blue pearl นะครับหรือว่าเป็นสีกระน้ำเงินนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสเปคแล้วก็ตัวสีสันที่มีให้เลือกของ pickguard นะครับผมทั้งหมดของเซตนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับสามารถนำไปติดตั้งบนกีตาร์ได้ทันทีนะครับหรือว่ากรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเฉพาะปิกอัพนะครับเรามี pickguard เดิมนะครับมี pot เดิมอยู่แล้วนะครับสามารถแยกซื้อเฉพาะปิกอัพได้นะครับ3ตัวอยู่ที่890 บาทนะครับผม แล้วก็ถ้าเรามีกีตาร์ที่เป็น single hum นะครับเราอยากที่จะเปลี่ยนนะครับ single coil ตัวหน้ากับตัวกลางนะครับเราก็สามารถแยกซื้อเฉพาะตัวได้นะครับตกตัวละ360 บาทนะครับสำหรับการซื้อแบบแยกตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แรงมากนะครับสำหรับการอัปเกรด part วงจรนะครับกรณีที่เรามีกีตาร์แบบ low cost นะครับในช่วง range แบบพันไปปลาย 2,000 3,000 บาทนะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้ปิกอัพนะครับหรือว่าวงจรชุดนี้ทั้งชุดนะครับไปอัปเกรดเพื่อให้คุณภาพของวงจรเราเนี่ยมันมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าที่จะเลือกเปลี่ยนเฉพาะตัวปิกอัพก็ได้นะครับทำให้ส่วนสำคัญในการรับเสียงเนี่ยมันมีคุณภาพที่มันสูงขึ้นนะครับมีมาตรฐานที่มันถูกต้องมากขึ้นนะครับ เพราะว่ากีตาร์ในยุควินเทจนะครับอย่างพวก Fender นะครับโบราณนะครับก็จะมีการใช้ปิกอัพที่เป็น Alnico นะครับทั้งหมดนะครับ ส่วนปิกอัพเซรามิกเนี่ยมีมาในช่วงยุคหลังนะครับในการทำอุตสาหกรรมแบบ mass production นะครับต้องการทำกีตาร์ให้มันมีราคาที่ถูกลงนะครับขายในจำนวนที่มากขึ้นนะครับก็เลยมีการลดเกรดของต้นทุนนะครับเรื่องของอะไหล่นะครับก็เลยเกิดปิกอัพที่เป็นเซรามิกขึ้นมานะครับแต่ไม่ว่านะครับปิกอัพจะเป็นเซรามิกหรือว่า Alnico นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับอย่าง Alnico นะครับก็จะเป็นข้อดีของเรื่องความ bright นะครับความใสนะครับตามแบบฉบับของกีตาร์วินเทจนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ dynamic ที่มันดีแล้วก็ชัดเจนมากกว่าพวกปิกอัพที่เป็นเซรามิกนะครับเซรามิกเนี่ยข้อดีคือความแรงครับปิกอัพจะมีความแรงมากกว่านะครับเล่นกับพวกเสียงแตกเนี่ยได้ gain หรือว่าได้ความเหนียวที่มันติดมือมากขึ้นนะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียกันคนละแบบนะครับผมซึ่งอันนี้นะไม่มีถูกไม่ผิดนะครับใครชอบแบบไหนนะครับก็สามารถเลือกใช้แบบนั้นได้นะครับแต่ว่าการที่เราอัปเกรดนะครับจากปิกอัพเซรามิกนะครับที่ติดมากับกีตาร์ราคาถูกนะครับให้เปลี่ยนเป็นปิกอัพ Alnico นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการอัปเกรดตามมาตรฐานของพวกกีตาร์ high-end หรือว่ากีตาร์ราคาแพงนะครับ สังเกตเลยนะครับว่ากีตาร์ราคาแพงเนี่ยมักจะใช้ปิกอัพที่เป็นประเภท Alnico นะครับในการที่จะผลิตกีตาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่ามีคุณภาพมาตรฐานที่ถูกต้องตามมาตรฐานของกีตาร์ระดับ world class นะครับผม
เดี๋ยวผมจะลองนำไปติดตั้งบนกีตาร์ผมนะครับแล้วก็จะมาฟังเสียงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนกีตาร์นะครับที่ใช้วันนี้ก็เป็นกีตาร์ Umeda นะครับรุ่น ST10 นะครับตัวนี้นะครับราคาประมาณสัก 2,000 ต้นๆนะครับ ก็จะมาลองดูว่านะครับกีตาร์ราคา 2,000 นะครับกับ pickguard นะครับชุดราคาประมาณสัก 1,500 นะครับรวมกันประมาณสัก 3,500 นะครับจะให้เสียงยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเรามีกีตาร์ราคาสักช่วงพันกว่าบาท2,000นะครับ เรานะครับอัปเกรดนะครับ part วงจรมูลค่าประมาณสัก1,500นะครับ ลงไปเนี่ยมันให้เสียงยังไงบ้างครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับ แล้วก็นะครับจะมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น pot ใหญ่นะครับ3ตัวนะครับกีตาร์บางตัวนะครับไม่ได้เรียกว่าทำร่องนะครับของห้องเครื่องมาสำหรับพวก pot ใหญ่นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องว่ามันจะไปติดนะครับบริเวณห้องเครื่องนิดนึงนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะมีการเซาะร่องเพิ่มนะครับนะฮะก็คือจะเดินพวกด้วยเราเตอร์นะครับกินไม้เข้าไปนะทำให้ตัวร่องมันกว้างขึ้นนะครับทำให้ตัว pot ใหญ่มันลงไปได้นะครับ ถ้าบางคนนะครับที่เป็นกีตาร์แบบที่เรียกว่าห้องเครื่องมันค่อนข้างแคบนะครับ อาจจะต้องไปเจาะร่องเพิ่มครับหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัว pot ที่เป็น pot โทท้ายๆนะครับให้มันเป็น pot เล็กลงนะครับทำให้มันลงไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นว่าข้อควรระวังนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็นำมาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเสียงกันนะครับ เริ่มจากเสียง clean กันนะครับ เริ่มจากปิกอัพตัว neck นะครับ แล้วก็ไล่มาหาปิกอัพตัว bridge นะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่างตัว neck กับ middle นะครับ ตัวเสียงนะครับถือว่ามี character ความเป็น Vintage Output นะครับก็คือมีความ bright นะครับมีความใสที่ดีนะครับมีการตอบสนอง dynamic ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเราดีดหนักดีดเบาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาตามมือนะครับ เสียงออกมาไม่บางจนเกินไปนะครับ มีความใสแต่ว่าไม่บางนะครับ ถือว่ามี body ที่ค่อนข้างดีครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะมาลองเล่นปิกอัพตัวกลางหรือว่าตัว middle นะครับ นะครับตัวกลางก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี character ความเป็น Strat ตัวกลางนะครับ ก็จะมีความแบบเด้งๆ ตั้งๆ แข็งๆนะครับ เล่นพวกโน้ตที่แบบอุดสายชัดๆนะครับ เอาไว้แบบเล่นพวกคอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงของตัวกลางนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวแก๊กผสมระหว่างตัวกลางกับตัว bridge นะครับ หรือว่าเรียกกันว่าแก๊ก4นะครับผม นะครับตัวแก๊ก4ก็มีความเด้งๆ twang ๆตามสไตล์ Strat นะครับแบบที่ออกกลิ่นเขาเป็นวินเทจนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็แบบว่าชัดเจนดีนะครับมีความเด้งๆสับคอร์ดมันๆนะครับผมสุดท้ายนะครับจะเป็นปิกอัพตัว bridge นะครับผม ตัว bridge นะครับก็เรียกว่าแก้ปัญหาเรื่องของการ drop ของปิกอัพตัวสุดท้ายหรือว่าตัว bridge นะครับก็เรียกว่ามันมีความชัดเจนดีนะครับมีความ ดังที่ balance ดีกับปิกอัพตัว neck แล้วก็ตัว middle นะครับไม่เจอปัญหาเวลาที่ว่าเล่นตัว bridge แล้วเสียงมันเบากว่านะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกับเสียงแตกนะครับ ผมจะลองใช้เสียงที่เป็น Tube Screamer ในการทดสอบนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากปิกอัพตัว neck ก่อนนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับก็คือเรื่องของการตอบสนอง dynamic นะครับ ถ้าผมดีดเบานะครับผม นะครับสังเกตว่า dynamic มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมขนาดเล่นกับเสียงแตกที่เป็น Tube Screamer นะครับที่มีความ compress ของเสียงค่อนข้างมากนะครับก็ยัง แสดงผลเรื่องของ dynamic ค่อนข้างดีนะครับผมต่อมานะครับจะเล่นตัวผสมระหว่างตัว neck กับ middle นะครับ นะครับก็มีการแสดงผลเรื่องของความ bright ความใสที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า dynamic มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาจะเล่นตัวกลางหรือว่าตัว middle นะครับผม ต่อมาจะเล่นตัวแก๊ก4หรือว่าตัวผสมระหว่าง middle กับตัว bridge นะครับ นะครับเรื่องของความเด้งความ twang เนี่ยเรียกว่าใช้งานได้อย่างดีมากๆนะครับต่อมาสุดท้ายนะครับเล่นปิกอัพตัว bridge นะครับผม เสียงแตกก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะมันมือมากๆนะครับ พอมันเป็น Vintage Output เนี่ยมันมีความเค้นที่แบบค่อนข้างมันนะฮะ ถ้าผมลองเล่นแบบเค้นน้ำหนักนะครับ นะครับแต่ว่ามันเค้นแบบมันมือมากๆนะครับ เป็นจุดเด่นของปิกอัพชุดนี้เลยนะครับผม ต่อไปผมจะลองเล่นที่เป็นแบบพวกเสียง high gain นะครับ เผื่อแบบมีใครที่จะลองนำไปใช้งานกับพวกเสียงแตกที่มันหนักหน่วงมากขึ้นนะครับ ผมจะลองใช้ overdrive 2ตัวนะครับ boost กันเพื่อให้ gain มันมากขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะ เล่นกับเสียงแตกแบบ high gain ก็ได้อยู่นะครับ ค่อนข้างขึ้นอยู่ แต่ว่าจะมีความแบบเป็น character แบบเด้งๆทแวงๆตามสไตล์แบบ pick up single coil แบบ Strat นะครับผม ถือว่าเล่นกับเสียงแตก Hi Gain ได้ค่อนข้างมันเหมือนกันนะเพราะว่าจุดเด่นคือเรื่องของการเค้นนะครับยิ่งเราเล่นน้ำหนักที่แบบ แรงมากขึ้นนะครับมันก็จะแตกมากขึ้นนะครับพอเราเล่นแบบเสียงที่มันต้องการความ clean เนี่ยเราก็ลดน้ำหนักในการดีดลงนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับเรื่องของการให้ dynamic ที่ดีแล้วก็เรื่องของความวินเทจของตัวโทนเสียงนะครับถือว่าตัวนี้ค่อนข้างสอบผ่านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างเสียงของ Umeda นะครับ Modern Alnico นะครับ M01 ถือว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับมีความเป็น character แบบ vintage output นะครับเสียงค่อนข้างใสค่อนข้างแถวงค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ dynamic การตอบสนองการดีดที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมถือว่าแบบดีมากๆนะสำหรับการเล่นกับพวกเสียงแตกนะครับเราสามารถที่จะ control น้ำหนักการดีดนะครับดีดแรงนะครับก็จะแตกมากนะครับดีดเบาแตกน้อยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำให้กีตาร์ของเรามันมีความใกล้เคียงความเป็นวินเทจมากขึ้นนะครับถ้าใครมีกีตาร์แบบ low cost นะครับราคาสักแบบ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับอยากที่จะให้เสียงมันมีความคมชัดมากขึ้นนะครับมีเนื้อเสียงที่เล่นสนุกเล่นมันมือมากขึ้นนะครับก็สามารถเลือกนะครับปิกอัพชุดนี้ไปลงได้นะครับมีให้เลือกซื้อเลือกหากัน3แบบนะครับแบบที่เป็น pickguard นะครับแล้วก็พร้อมวงจรเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับหรือถ้าซื้อเฉพาะตัวปิกอัพนะครับ3ตัวก็ราคาอยู่ที่890 บาทนะครับหรือถ้าใครจะซื้อแค่แยกตัวก็ได้ครับสมมติว่าปิกอัพเราเป็น six hum นะครับอยากจะเปลี่ยนปิกอัพที่เป็นตัว neck แล้วก็ตัว middle นะครับ2ตัวหน้าก็สามารถแยกซื้อแบบเป็นตัวได้นะครับตกตัวละ360 บาทนะครับถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับกับคุณภาพที่ได้มานะครับผมถึงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับที่ร้าน Music Plant ทุกสาขานะครับหรือว่าจะไปขอทดลองเสียงกับตัวทดลองที่หน้าร้านก็ได้นะครับอาจจะพอมีให้ลองบ้างนะครับยังไงก็ขอฝากไว้นะครับกับ Pick Up นะครับM01 นะครับ Modern Alnico ของ Umeda นะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ